สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับนี่เกิดเหตุไม่คาดฝันกับอูชอการช่างนี่แล้วครับนี่ เพิ่งไปหยกหยกสองสามวันที่แล้วครับ มาวันนี้นะครับนี่ครับนี่ อันนี้รถของตาเจ้าของอู่เองครับนี่ ไปลากหกร้อยเขา ดูครับสภาพ รับงาน สองพันห้าร้อย แต่ว่าเสียค่าซ่อมนี่ประมาณ สองหมื่น กว่าเลยครับนี่ นี่ เดือนนี้สวยซ้ำสวยซ้อนเลยครับชอการช่างนี่ คันเก่าก็ยังไม่เสร็จครับมาคันใหม่อีกแล้วครับนี่ นี่ครับตาบอกให้ดูเลขทะเบียนครับ ไอ้คันที่เกไปลากก็ทะเบียนนี่ครับแปดหนึ่ง ของเกก็แปดหนึ่งท้ายเหมือนกันนะครับ นี่ตาบอกฝากโชคฝากลาภด้วย เผื่อจะมีโชคมีลาภครับ รถเกิดเหตุนี่ เมื่อวานนี้ครับนี่ ตอนไปลากรถให้ลูกค้าครับนี่ แล้วบอกไอ้พวงมาลัยล็อกครับแล้วรถมันเหวี่ยงมาชนครับ นี่ เสียหายเลยครับ ค่าลาก สองพันห้าร้อย ค่าซ่อม สองหมื่น ครับ นี่ ถือว่าสวยครับสวยซ้ำสวยซ้อนเลยครับนี่ เดือนนี้สายหัวเลยครับ ซ่อมแต่รถก็หมดไปหลายหมื่นเลยครับนี่ โอ้ชอการช่างครับ ดีที่คนไม่เป็นไรครับ รถก็เป็นแค่ช่วงท้ายนี่แหละครับ มันเหวี่ยงมาโดน นี่ ใครสนใจครับ อีเตียนครับนี่ คันนี้ครับวางเครื่องร้อยสี่สิบ ยังไม่ได้เก็บสีนะครับนี่แต่ว่ารถเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลือแต่งานสีครับ ตาคันนี้เปิดตัวไปที่เท่าไหร่ สิบสาม พร้อมเครื่องเนาะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ปล่อยไปสิบสามต่อรองได้ไหมตา อ๋อต่อรองได้นิดหน่อยครับค่าน้ำมันครับนี่พร้อมเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบเลยครับ นี่ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ พร้อมเครื่องนะครับคันนี้ ช่วงล่างเป็นของ อันนี้ของวิโก้เนาะ คันซีวิโก้ครับ พวงมาลัย power ด้วยครับนี่ ชุด power ก็ใส่ให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ คันนี้ตอนแรกว่าจะใส่เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าลูกค้ามาเจอครับสนใจครับเอาไปก่อนแล้วครับ นี่แต่ไม่เป็นไรครับนี่เรายังมีเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ใส่เครื่องตัวนี้ก็ราคาลงอีกครับตอนแรกเราลงไป แสนห้าครับพร้อมเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อันนี้ครับพร้อม อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ อยู่ที่แสนสามครับนี่ เลือกสีได้ครับนี่ก่อนลงสีครับ โทรมาเช็คโทรมาสอบถามทางอู่ชอการช่างได้เลยครับนี่ คันซีก็ใหญ่ๆเลยครับนี่คันซีเป็นของวีโก้ครับ นี่ คันซีวีโก้ครับ เนียบ รถสวยๆเลยครับนี่ รถยังไม่ได้ทำสีครับเลือกสีได้เลยครับชอบสีแบบไหน ทางอู่ชอการช่างจัดให้หมดครับ โดยช่างเอ็มครับ นี่ตอนนี้กำลังเก็บงานแต่เช้าเลยครับขมักเขม้นครับ ทำงานจนหัวงอกหมดแล้วครับนี่ โอ้ นี่เลยครับ เจ้าขุนเงินครับคันนี้ นี่ กำลังเก็บสีอยู่ครับ ส่วนคันนี้ถ้าใครสนใจสีแบบไหนครับโทรมาคุยกับอูได้ครับ ช่างบอกจัดให้ได้หมดตามใจเลยครับ หรือว่ามีแบบมาส่งมาให้อูดูก็ได้ครับ นี่ชอการช่างครับ นี่ หรือว่าจะสนใจแบบสีแบบเนียนๆสีรถยนต์เลยครับนี่ เอามาพ่นอีแตนครับเนียนกริบ เจ้าขุนเงิน นี่หรือจะชอบสีแบบนี้ทางอูจัดให้ได้หมดเลยครับนี่ สนใจแบบไหนครับโทรมาคุยมาสอบถามได้ครับ อูชอการช่างจัดให้ได้ครับนี่ นี่ครับโทรมาคุยมาสอบถามได้ครับหรือว่าชอบแบบนี้ ชอบแบบไม่มีหลังคานี่ ทางอูก็จัดให้ได้ครับ ราคาตัวเปล่าไปเจ็ดสิบห้านะครับคันนี้ตัวเปล่าไม่รวมเครื่องครับ แต่ตัวนี้ใส่น่าจะใส่เครื่อง อาร์ ที ร้อยครับ ก็ตกไปที่แปดสิบห้าครับพร้อมเครื่องครับ พร้อมเครื่องไปแปดสิบห้านะครับเจ้าขุนเงิน ขุนเงินขุนทองครับนี่ ไปได้ไปใช้นี่ครับ ถือว่าคุ้มครับ ใช้ชื่อก็นำโชคนำลาภมาแล้วครับขุนเงิน ดูครับนี่ช่างมากประสบการณ์ครับ ช่างเอ็มครับ ขอให้บอกครับจัดให้ตลอด ชอบแบบไหนครับคุยกับช่างเลยครับเนี่ย มาชมมาติได้ครับนี่ทางอู่ไม่ว่าอะไรแล้วครับ ช่างก็ยังโสดอยู่นะครับนี่ถ้ามีใครสนใจก็นี่ครับ อืม รายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นครับช่างบอก แต่ยังหาคู่ครองไม่ได้ นี่ครับคันนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับย้ำอีกครั้งนะครับถ้าใครสนใจครับนี่ หนึ่งแสนสามหมื่นพร้อมต่อรองครับนี่พร้อมเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบเลยครับ สีทางอู่ก็ให้เลือกเองแหละครับหรือว่ามีแบบมีอะไรส่งมาให้อู่ดูได้ครับนี่ หนึ่งแสนสามหมื่นครับคันซีวิโก้ เกียร์สตราด้าหรือเปล่าใช่ไหม เกียร์สตราเกียร์สตราด้าคันซีวิโก้พวงมาลัย power เลยครับ สวยๆเลยครับนี่ผมพาดูข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ คันซีวิโก้เกียร์สตราด้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ดูครับ ข้างหน้าเน้นๆเลยครับวีโก้ครับนี่ รอเจ้าของอยู่นะครับคันนี้นี่ สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับ ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ